เดี๋ยวพามาเก็บเมล็ดบัวนะครับ โอ้อย่างนี้แก่ไปนะครับ เดี๋ยว ลองเอาไปดู แต่ส่วนใหญ่ถ้ามันสีดำอย่างนี้แล้วมันแกะเปลือกไม่ออกนะครับ คือผมจะเอาไปทำบัวลอยนะครับ บัวลอยเมล็ดบัว ก็เดือนละครั้ง ลงเก็บในบ่อตัวเองนะครับ อย่างนี้ได้ อย่างนี้ได้อยู่นะครับ ถ้ามัน แก่จนแห้งอย่างนี้มันจะแกะเปลือกไม่ออกนะครับ เราจะแกะเปลือกตัว ผิวดำๆนี่แหละออก แต่ว่าเก็บประมาณนี้กำลังดี แก่ๆนะครับ ยังไม่ดำ ไม่เยอะสักเท่าไหร่นะครับ รอบนี้ ได้สัก20ฝักก็น่าจะโอเคอยู่ บางโซนมันก็อยู่ลึกเนาะมาลงไปเอาไม่ได้นะครับ ก็เดือนละครั้ง เก็บไปทำ ขนมหวาน เมื่อก่อนฝักอ่อนๆก็เอาไปกินนะครับ ตอนนี้ไม่กินละ รอให้แก่ แล้วเก็บไปทำ บัวลอย สังเกตนะครับ พืชน้ำจะมีหลากหลายชนิดนะครับ ที่เราสามารถปลูกลงในบ่อเลี้ยงปลาได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นผักกระเฉดน้ำเนาะ กระเฉด ผักกันจองนะครับ ผักพาย อันนี้หอยกินครับ ต้องใช้ กระมังช่วย อยู่โซนลึกก็เยอะเลย เมื่อก่อนผมเคยคิดว่าต้องให้เขาแห้งอย่างนี้นะครับเนี่ย แห้งอย่างนี้แล้วถึงเอาไปเก็บไปทำเป็นเมล็ดบัวเนาะ ไปแกะ แต่ว่าพอมันแห้งอย่างนี้มันแกะเปลือกด้านนอกไม่ออกนะครับ มันแห้งไปเลยเนาะ จริงๆแล้วเขาเอาประมาณนี้นะครับ เนี่ย แก่ๆประมาณนี้แหละ ก็ถือว่าเป็น อีกพืชหนึ่งชนิดนะครับที่ปลูก ครั้งเดียว เก็บได้ยาวเลยแหละ เกสรเขาก็ใช้ประโยชน์ได้นะครับดอกเขาก็สวยด้วยแล้วก็ ผึ้งชอบมากเลยแหละผึ้งตอมกระหึ่มเลยนะครับ เนี่ยเกสรอย่างนี้ก็ไปทำเป็น น้ำชาได้ เดี๋ยวผมจะเก็บอยู่สำหรับ หอมด้วยอ่ะเดี๋ยวได้เก็บเกสรเขาด้วย ในละฝักหนึ่งเมื่อกี้เห็นแวบๆด้านนี้นะครับ ผมลุยมาเอาฝักเขา ด้านไหนแล้วล่ะ ว้าวโซนนี้หลายฝักเลยนะครับนี่แก่กำลังดีเลย อย่างนี้นะครับ คือเราไม่ได้เอาไปกินสดๆนะครับอันนี้แก่ ถ้าเอาไปกินสดก็คือไม่หวานละอย่างนี้คือเขาจะกินอ่อนกว่านี้นะครับ คือไอ้ตัวนี้เนี่ยนอกจากเอาไปทำบัวลอยได้แล้วก็ทอด ไฟอ่อนๆนะครับเหมือนเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับแต่เขาจะให้รสสัมผัสคล้ายๆกับถั่วปากอ้านะครับแต่ อร่อยกว่าเยอะ เยอะละได้สัก20 ดอกเนี่ยกำลังดีเลย อย่างตัวนี้เนี่ย ก็ถือว่าได้เหมือนกัน3ฝักนี้ได้หมดนะครับ แทบทุกส่วนนะครับของบัวหลวงนะครับ รากไหลใบดอกเกสรเมล็ดนะครับใช้ประโยชน์ได้หมดเลยอย่างฝักนี้ แก่แล้ว ก็เดือนละครั้งกำลังดีเลย รุ่นถัดไปนี่ก็น่าจะอีกสัก เดือนหนึ่งก็จะแก่ครับ แต่วันนี้คงไม่ได้เก็บไหลบัวนะครับเอาเฉพาะนี่แหละ เอาเฉพาะฝัก ผมถามแม่ผมว่าเอาฝักอ่อนไหม <laughs> ไม่เอาเลยปล่อยไว้ให้มันแก่ว่างั้น <laughs> ไปทำบัวลอยอย่างเดียวเลย โอ้อร่อยมากนะครับเวลาทำเป็นบัวลอยแล้ว ก็ได้พอประมาณแล้วนะครับบัวหลวงก็ได้ประมาณสัก20 ฝักนะครับก็ถือว่าใช้ได้เลยแหละปริมาณ ก็ สำหรับเดือนหนึ่งเนาะได้ไปทำของหวานกินครั้งหนึ่ง ก็นอกจากได้บัวแล้วก็ได้ผักบุ้งมาด้วยนะครับ ผักบุ้งแล้วก็สายบัวแดงสายบัวแดงมา3สายอันนี้ไว้แกงส้มใส่ปลาทูนะครับแล้วก็ ผักบุ้งก็เอาไว้ผัดไฟแดงแล้วกัน ก็จริงๆมันมีพืชผักหลากหลายอย่างนะครับที่ปลูกลงในบ่อน้ำได้นะครับ นอกจากเราจะเลี้ยงปลาได้แล้ว ก็ปลูกพืชผักได้นะครับที่เป็นแหล่งอาหารนะครับแปรเปลี่ยนไปเป็นอาหารได้เนาะไม่ว่าจะเป็นผักบุ้งผักกระเฉด ผักกันจองก็ได้บัวก็ได้บัวแดงก็ได้ แล้วสัตว์น้ำนี่ก็ไม่ได้มีแค่เฉพาะปลานะครับที่เราสามารถเอามาปล่อยลงบ่อน้ำได้อย่างนี้ก็หอยเชอรี่นะครับ นี่ก็ไปทำอาหารได้นะครับพวกนี้ แต่ว่านี่ผมว่าจะเอาไป ทำเหยื่อใส่ปลาไหล ถ้าได้เยอะแบบสัก20ตัวเนี่ยโอ้โหเยอะนะครับในบ่อนี้ก็ได้เอาไปทำเป็นกับแกล้มประจำนะครับสำหรับหอยเชอรี่เนาะ อ่ะเดี๋ยวผมจะไปแกะเมล็ดบัวแล้วทีนี้ ก็ขึ้นมาจากบ่อน้ำเรียบร้อยนะครับ <laughs> ภารกิจ แกะเมล็ดบัวนะครับก็โอ้โหน่าจะใช้เวลาสัก ชั่วโมงหนึ่งเลยแหละเพราะว่าได้เยอะเหมือนกันนะครับ เมล็ดดำๆอย่างนี้เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับว่ามันแกะไม่ออกอะเนาะ ถ้ามันได้แห้งแล้วครับผิวเขาจะแข็งเลยอะ แกะยากแล้ว แต่เมล็ดเขียวๆนะครับ อย่างนี้นะครับ อันนี้แก่แล้วแต่ว่ายังไม่แห้งนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับอุ้ยร่วง ก็หลังจากปลอกเปลือกเขานะครับเขาจะมีเหมือนถั่วลิสงเลยผิวบางๆตัวนี้แล้วเอาออกเหมือนกันนะครับ ลอกออกเหมือนกันนะครับตัวนี้ เมื่อ ลอกผิว บางๆเหมือนตัวเปลือกถั่วลิสงนะครับออกก็เรียบร้อยเราแกะตรงกลางอย่างนี้ครับบีบนะครับ บีบผ่าครึ่งแล้วก็เอาตัวนี้ออกนะครับตัวนี้เขาเรียกว่าดีบัวนะครับ เป็นหนออ่อนของเขานะครับถ้าเราไม่เอาออกมันขมมากนะครับ ขมเหมือนบอระเพ็ดเลยนะครับ ส่วนนี่แหละ2ชิ้นนี้ คือสุดยอดเลยนะครับเนี่ย ถ้าเราชิมดูตอนนี้เนี่ย มันจะ จืดๆนะครับมันๆจืดๆแต่พอไปทำเป็น บัวลอย เป็นของหวานแล้วเนี่ยโอ้โหมันอร่อยมากนะครับเมื่อไปต้มแล้ว มันกรุบกรับกรุบกรับเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมไปลุยก่อนแล้วกัน ก็ กำลังแกะกันนะครับงมๆซาวๆเลย น่าจะเป็นชั่วโมงจริงๆนะครับกว่าจะเสร็จเพิ่งได้ประมาณนี้เองนะครับดีบัว ก็เมล็ดบัวนะครับที่แกะกันนะครับ ก็ได้แค่ครึ่งเดียวก็โอเคไว้ทำวันหน้าด้วยนะครับเดี๋ยวพวกนั้นแช่ตู้เย็นไว้ พบค่ำพอดีนะครับ บัวลอยนะครับ สวยจริง สีเขียวๆนี่ใส่ใบเตยนะครับส่วนสีม่วงๆนี่ใส่อัญชันนะครับ มืดหน่อย โอ้สวยจริง ล้างน้ำเรียบร้อยนะครับ ฝีมือคุณแม่กับคุณพ่อว่างั้น รอกินดีกว่า